เพิ่งมาถึงนะของยังไม่ได้จัดนะฮะ
สวิงอยู่ในนี่
เจ็ดโมงสิบเก้าอยู่ แล้วตู่ซัดละ ประกอบสวิงก็เละนะเนี่ยของผมยังไม่ได้จัดเลยผมเพิ่งมาถึง ยังบอกนะอยู่บ่อหลวงนะครับนี่ นะ เอาใหญ่เอาใหญ่ละ นี่ขนาดกำลังมาถึงแล้วเนี่ย
น้อยอยู่นะ
เฮ้ยได้อยู่พอต้มอยู่
ทักบอ
เนี่ยเพิ่งตีไปอาหารยังเป็น ก้อนอยู่เลย นี่นี่นี่มาละมาละ เฮ้ยเฮ้ย คุณพลยักษ์สูตรหนึ่งนะ น้ำผงนะ
เออบอกว่าส้มเดี๋ยว เดี๋ยว
แปดโมงแล้วฮะจัดของเสร็จละ ตกเป็นวันนั้นแต่สองตัวเบ็ดอ่า ระยะ สามจุดหก สายเมนแปดสายหน้าหกปอนด์นะฮะตัวเบ็ด ศูนย์จุดแปด ยาจิริ เหยื่อขุนพลพยัคฆ์สูตรหนึ่งแล้วก็หัวเชื้อน้ำผงนะวันนี้ มาลองดูไม่ได้มานานมากแล้วกับ บ่อหลวงนะฮะ งาตูโดนไปหลายตัวแล้วนะเนี่ยเช้านี้ ลุยฮะ ใส่เซฟก่อนดีกว่า นี่ต้องหยกเข้าก่อนดีกว่า ถ้าลูกเจ้าต้องหิวเจ้านะว่าเป็นยัง มาเข้าเด้อ เข้าซาวครับ เข้าเซเว่น อืม
ปืนหัวคอของก็ก่อน
อืม เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วเว้ย
หัวคอของคนอื่นของคนชอบ
ขึ้นมาก่อน รอดละรอดละ อืม แจ๋ว กระชังคุณรถเออนี่หรอ นั่น เห็นนะ
ก็จะบอกหาเนี่ย
โห
สองสังงักยัง
มุมปากสวยงาม ได้ละได้ละ
ฮะ
ป่าดีดพอดีเหรอจำ ป่าแต่รุดแล้วมันรุดพอดีแล้วไง แล้วก็ดีดปุ๊บรุดออกจากปากป่าพอดีแล้วตกโต๊ะพอดีจำครับ
จะเปลี่ยนสิ่งใหม่อย่างเดียว
เออนี่ตั้งแล้วเนาะ แกกล้องมันทีมแกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นกล้องได้เปิดก็
ไหนเนี่ยครับถ่ายให้มา ไหนต้นโดนอะไร เอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ยไงเฮ้ยไงเต้เฮ้ย
ใหญ่เต้นนี่ กันอ่อนไป
ไปเก็บกันให้ก่อน เอาเก็บกันให้ก่อนอะ เลยเต็มตีเลย
ไปนี่
สวย เฮ้ยเฮ้ย
ปนิ้นนั่นแหละเออปนิ้นว่ะ จะวิ่งยังไปอีซก
ปลายังอ้อ
โอ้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 
โอ้โอ้โอ้เขาโคนี่ โหดำดำเห็นแล้ววะ
ดำๆนี่ว่ะ อันเล่นมันนี่
เห็นนะ
เอาอะ
ปลานินโอ้ตายฮะละ
ตะกึกกับ
โอ้ตายฮะละนวดตัวใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำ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 นั่นนั่นนั่นมามุดอย่างพี่นะ เอออ่ะ ชื่นใจชื่นใจอ่ะ ไหนพอเอาหน้าเอาพอแล้ว
โอ้ย เป็นที่เป็นสามสี่โลก
อ๋อไอ้ว่ะเกี่ยวเขา เตือ หันหัน เออ พอกันเลย
ก็โดนส่วนใหญ่เห็นพอยสิบสามดีหรอก
เฮ้ยได้ได้ได้ไกลไป
ตึงมือเนาะ
โอ้ยโอ้ย เล่นอย่างนี้กู เฮ้ยชอบ เออนี่แหละ
เปลี่ยนมาสามศูนย์
ฮัน ฮันฮันสามศูนย์ปุ๊บโดนเลยก็ เนี่ยเนี่ยไอ้หมูนี่แหละอยู่ในกล้องกี้นะ
คือเกม
ตัวนี้กูจำได้เลยนี่
เนี่ย
นี่โลขีบเหลืองๆตัวนี้เขาจำได้ อ่าเต็มปากครับ ต้องใส่ขอน้อยๆโล เก็บหมด สามตัวสี่ตัว ก็ไอ้ ปลาจีน อืม
แต่เฮ้ยลิ้นเฮ้ย
อืม
วักข้อแบบว่า
อื
เอ้ยที่กิน
ม มาทิ้งมาทิ้งมาทิ้งโอ้ยทิ้งกันได้ปะ ทิ้งกันได้ อืมอืม โอ้กล้องนี่ที่เปิดตีเหรอ เดี๋ยวกำก่อน โอ้กระชากแหงไปแต่จะเกี่ยวเหมือนกัน เหนียวอยู่เหนียวอยู่เหนียวอยู่ ไอ้
อ๋อ ไอ้ปึ้งดึงให้
เนี่ยเนี่ยหันในกล้องตะกี้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย เนี่ยโอ้ยมันเกี่ยวด้วยแหละ น่าจะเข้าต้องเนี่ย
ไปนะ
ว่าละเข้าต้องโอ้โห มันมันเป็นจะนี่โลทูแพ็กว่าแก ไอ้
หลักมันแล้ว
ไอ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นด้วย คือมันร้อยแล้วก็หลัก
มามามาละมาละ
โอเคอะ
ไม่ไปนะกัน แจ๋ว ติดจัง เออเจ้าเฮ้ยไงอยู่เว้ย เจ็ดแปดขีดแปดขีดน่าจะอยู่อยู่ตัวเนี้ย นี่
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่ฮะเกี่ยวเต็มเต็ม ใช้ได้ใช้ได้ ศูนย์จุด สามนะเกี่ยวเอาอยู่นะครับนี่
น่าสงสัยเขามาเล่นใกล้เลย
นี่ฝากไปด้วยยาจิริ ศูนย์จุดสาม บ่เฮ้ย เกี่ยวแล้วออกยากเอา
ไอ้นี่ห้องกลาง ไม่เป็นมัน
มันกันสั้นแหละ
ใช่
แจ๋วอยู่นะแจ๋วอยู่นะ เอส ตัวที่สอง เออเขาไม่ได้เสียบใส่ไหมวะ เสียบมากับแล้ว <laughs> มาเต้
เก็บยังไง
เฮ้ยคุณหาย คุณหาย คุณหายเออหลุดไอ้สัสเออมันง้างตั้งหลุมงานที่เป็นแผ่น อันน่ะ อันนะ ไอ้เหี้ย หลุด เดี๋ยวมาทุนหายวัดหลุดไอ้
อ่า อ่ะตัวนำไปยองไว้ใน
หลุดเสย
กินอันนี้นะ ยอดแล้ว
ยองปืนมาล้างให้เนี่ย เกิดแหละ ว่ากูหมดขึ้น
กินน้ำป่า ว่าไปกินข้าวแล้วลบป่านี่คนเดียว
แม่น แม่น กะซัดคนเดียวเลยเนี่ย
เราไปแล้วสองคนนี่นะแต่ ฝนตกหายกินปลาโอ้โหมา
อืม วิ่งย้อนไงวะจะได้นี่ ไอ้สัตว์
อ๋อ
เต็มต้องยึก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 กะนี่ ปลามันชอบกินลังนะครับ นี่ <laughs> ทูแพ็กลังมีที่ไหน อูเรนเดอร์อูเรนเดอร์จำธรรมดาเด้อ
ตั้งทูแพ็คเหมือนอาจารย์อมร
ใครก็
อาจารย์อมร ตามทูแพ็ค
เอาลูกแพ็กมาลังนี่
เอ๊ะทูแพ็คของมัน
อืม
วันนี้
ไอ้ เชี่ย เนี่ยน่าจะเกี่ยวตัวนี่แหละ เอาเอาเป็นมีอะไรเงี้ยงก็มาแบ่งเลย
มีได้ไงนะเอาวะแต่ผมมีเบอร์น้อยนะ มีน้อยสุดศูนย์จุดแปด
แต่จะไม่ได้เบ้ย แหม รุดเลยอ่ะ
มีเบอร์สาม น้อยสุดละศูนย์จุดแปด มีน้อยนี่
นี่จะเป็น ถ้าจะเกี่ยวแต่ โอ้ยบอย
โอ้นี่มันลึกนี่ สามศูนย์
เต็มปากเบ้ย จางย่ำ
เกิดได้กับตะเพียนใส่ไงเนาะ
เพี้ยนสักสองโลปะ หลาบเหมาะพองเหมาะพองเอออย่างนี้ อะไรเนี่ย ไอ้อย่างวะ ที่ต้องได้เงียงแตกกันเลย รุดไปกี่ตัวเนี่ยสามสี่ตัวนั่นนะ อืมอืม
ติดกล้อง
อืม เต็มกลางป่ะ ด่ะ
สูงอยู่นั่นแล้ว
แล้วก็ แล้วมันจะเข้าปลาแกนะน็อตขอศูนย์จุดสามนะเนี่ย สวยงาม โดนอะไรอย่างครับ
อันนี้เห็นแล้ว
นี่เกียว
เกี่ยว
เออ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  จบเลย จังหวะนี้น่าโดนเหลือเกิน จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ
กินเหรอ
ยอกยอกยอกวะยอก ไหลลงไปยอกยอก นั่นนั่น ยิบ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 นั่น ไหล ยอก ยอก งามที่ผาย
เขาเห็นเขาจอมไหมนะก็สามศูนย์แล้วกามพี่
โอ้
ก็ไม่เห็นไง
จอมสามหกด้วยว่าจ้านั่นนะ
สามศูนย์
นั่นโอ้สามศูนย์สามศูนย์ เออเออบะซอยแล้วนั่น
โอ้ของเยอะได้กันนะนี่
กินข้าวครับข้าวเที่ยงคะน้าหมูกรอบฮะ ตอนนี้ตอน ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ นี้บ่ายโมงสี่สิบนะฮะ ก็มีอาการอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าวัดไม่ค่อยโดน
ไปร้านกาแฟก่อน ไปแวะร้านกาแฟก่อน โอ้โหไม่แถวไหนก็
ก็มีอาการอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยโดนตัวนะน่าจะเป็นปลาเล็กนะ มีอาการกันทุกคนนะได้วัดกันตลอด ถือว่าสนุกนะวันนี้ กินข้าวเสร็จตามต่อครับ มาละเพิ่งกินข้าวเสร็จมาละแต้มแรก เออใส่ดีใส่ดี กินข้าวแล้วมาเลยแต้มแรก มา ปากยังมันอยู่นี่ยังมันทันได้เจ็ดปากเลยเนี่ย เออเออเกือบไปแล้ว
หลายคนนะครับ
เนี่ยเกี่ยวหลายๆตัวเฮ้ยไหม เกี่ยวสักสี่ตัว หันใส่กุ้งปุ๊บมีอากาศเลยวะ
เวลา ถ้ากินถ้ากินกุ้งนี่จะเป็นต้องไปเอาเลย
เฮ้ย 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 เหมือนเต้เว้ย หยอกกุ้งเต็มปาก เราเกี่ยวกุ้งดูโอ้โหเต็มเต็มเลย เนี่ย เต็มปากเลยวะ อืม มันยัดมันซัดกุ้งแล้วนี่ มันเสียเวลาตอนเกี่ยวเนี่ย กุ้งมันตัวน้อยอะ ปลากระจกว่ะบ่ละบ่ละบ่ละกูเก็บกูบ่เอาละ บ่เอาละกระจก
เป็นมูนะครับ
อืมอืม
ไปเลย
อืม
ไปตั้งนะ
กำแม่กำแม่กำแม่
ฉันสมมติ
เอ้ย โอเค มาตาเขาละ เออเดี๋ยวจมป่ะ
มาเข้าสามหกแล้วก็
<laughs> เก็บแล้ว เอาออกมาแล้วพอละ มาละมาละ เฮ้ยตัวนี้ใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ย ห้ามเออนะ ก้อยนะ ไหน ไหน
ออกก่อนน้อยเยอะแน่นะ
มา
อู้ทับทิมทับทิม
ทีมนี่ เฮ้ยใจเย็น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 
ยังยังยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยนะค่อยนะ
โอ้โห
เอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ย
ใกล้นิดเดียวใกล้นิดเดียว
ไปยังไปยังไปยังกันปุ่นไปยัง
นี่เอาเก็บแล้ว
เดี๋ยว หัวก็มาขึ้นนะ ไปกันไปกันไปกัน โอ้ยติบแบบนี้
เอาเอา
ไปกันบอกว่าไปกัน
โอ้โอ้มาเลยมาเลย มาเลยไปละไปละรุดละรุดละ มาวิ่งใส่ไปกันกันนี่
เอาเอา
มือเดียวมีเองโอ้ยได้ละได้ละได้ละ
เอ้ย
ไป ไหน ดูซิ มาจะได้นี่ทับทิมตัวเนี้ย
นั่นไง
โอ เค
เดี๋ยวดู เออเออแต่ขอเนี่ย
กดก่อนจะก่อนฮะ
ฮะ
มาจะได้ก่อน
อืม ละไว้นี่ก่อนนะ พูดปีไทยกับสตอรี่
เนี่ย กันนั้นเนาะ ถ้าจะ ปล่อยละไม่เหมือนละสีซีดมันละ
เฮ้ยได้เฮ้ย
รู้ว่าแล้วเดินอีกแล้ว
มันหาย
หืม
เนี่ย หันก็ ไป
ว่าไงนะ
มันห่างฟ้า ดู
มาได้
ฟ้ายังหู้นี่
มาได้จะได้ก่อนมันสิบโดนเวท
ฝานั่นมาก่อนโซบก่อน
วัดจ่ายมันหน่อยเนาะ
ดูน้ำห่างหยัดไงนะเนี่ย
อืม
ระวังแสดงว่านอนอาบอยู่หันนะ
เก็บกล้องปุ๊บมันอาละวาดเลยแต่น่ะ อยู่ม่วนอยู่ ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะฟ้ามืดไปอีกละดู มืดตึ๊บเลย ฝั่งนู้นก็มืดนะ เดี๋ยวเราเก็บของแล้วนะฮะเก็บของกลับละ วันนี้ วันนี้ก็อย่างที่เห็นมากับ น้าต้นกับน้าตู่นะ น้าตู่วันนี้ได้ไปเยอะเลยเป็นปลานิลนะปลานิลไซส์ ฝ่ามือนะฮะ กี่ตัวเจ็ดแปดตัว ประมาณเจ็ดแปดตัวนะฮะ เราได้ปลานิลแค่สองนะ น้าต้นได้สองแล้วก็ทับทิมเบอร์เบอร์อีกหนึ่ง การก็จะประมาณนี้นะฮะส่วนมากวัดไม่ค่อยโดนตัวนะเหมือนปลามันมาเล็มนะฮะแล้วมีปลาเล็กด้วยปลาหมอตะกรับมาป่วนด้วย ก็จะประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวไปชมผลงาน รวมแล้วก็ จากกันแค่นี้ ฝากด้วยนะครับผลมาอีกแล้วฝากด้วยนะครับกับผลงานนะแล้วก็เหยื่อคุณมูลพยัคฆ์ทั้งสองสูตรด้วย หัวเชื้อตัวเบ็ดนะครับผมฝากไว้ด้วยไปแล้วครับ ผลมาอีกแล้วเอาเอาเอา กังจ้องเก็บครัวกันบ่ จะได้นี่ เดี๋ยวขึ้นรถยนต์ได้มั้กูขึ้นรถได้มั้ และฝนก็ลงตอนที่เราเก็บของยังไม่เสร็จเอ้ยจะรู้อ่ะ เดี๋ยวทยอยเก็บก่อนกลางลมเก็บของไปนะฮะ นี่ ตัวโดนหลายตัวอยู่นะ นั่นนะ มีสวยแอมมาตัวเว้ย เจ๋วเจ๋วเจ๋ว มามาดูผลงานทั้งต้นฝนก็กำลังมา นี่ น่าน่าน่า แต่ทับทิมใส่งามเฮ้ย ถ่ายต่อเห็นไหม
ทำทำดีได้ละ งั้นฟังนะ
ได้ปลานิลไซส์สวยๆหนึ่งตัวนะอีกตัว
มัน อาจจะได้
ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่
แต่มันอาจจะแบบนี้
โอเคครับฝากไว้ด้วยประมาณนี้ ไปละฝนตก